เราทำคลิปเราก็ได้เงินเนี่ย
ค่ะใช่
คนเข้าดู นี่ อาหารตอนเที่ยง อาหารเที่ยงแม่น้อยกินกับลูกกับหลาน ปลาเผา มีปลาเผา ปลาเผาปลาเผากินปลาเผากัน วันนี้มาบ้านลูกสาวค่ะ นี่บ้านลูกสาวนะคะ กินปลาเผาค่ะ นี่บ้านลูกสาว อันนั้นข้างนอก อันนั้นครัว บ้านลูกสาว ครัว อันนี้ในบ้านค่ะ ในบ้านลูกสาวค่ะ นี่หลาน อันนี้บ้านลูกสาวแม่น้อยนะคะ บ้านลูกสาวแม่น้อยค่ะ บ้านลูกสาว อะไร นี่ บ้านลูกสาวนะคะ อืมบริเวณบ้าน อันนี้ในครัวทำกับข้าว บ้านลูกสาวนะคะนี่ ในครัว ครัวลูกสาว อันนี้อยู่ในครัวนะคะบ้านลูกสาวค่ะ อืม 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 กินข้าวกินปลา ต้นกล้วยไม้ บ้านลูกสาวแม่น้อยนะคะอันนี้หลังบ้านค่ะ อันนี้อยู่หลังบ้านโต๊ะกินข้าวข้างนอก หลาน นี่ในบ้านอยู่ในบ้านนะคะ บ้านลูกสาว อันนี้บ้านลูกสาวแม่น้อยค่ะอืม อืม หนูกินไหม
กินนั่นแหละครับ
ฮะ
กินเอ่ออะไรครับ
กินปลาเผาไหมลูก
เดี๋ยวกินนะ
ปลาเผาอร่อยนะนี่บัวกินไหมนี่ขนมนี่
น้ำกินนะแต่เดี๋ยวไม่กินตอนนี้
เหรอ
แต่กินขนมนี้ให้หมดก่อนฮะ
กินขนมให้หมด อ้าวขนมมีประโยชน์อยู่บ่
เออ
กินปลาเผามีประโยชน์ได้ลูก
เออ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยว
อะไรพี่เหมียว
บอกทีหลัง
มีอะไรคะ
หนูหิวไหม
ไม่ค่ะเดี๋ยวกินข้าวมาแล้วค่ะ
เหรอค่ะ
เดี๋ยวไปทำการบ้าน
ทำการบ้านไปเดี๋ยวยายหิวยายหากินเอง ยังไม่หิวเดี๋ยวนี้
ยายน้อยกินปลาเผาไหมคะ ตามสบายเลยค่ะ
กินคนเดียว ไม่อร่อยรอกินเดี๋ยวให้แม่เสร็จธุระแล้วค่อยกินด้วยกัน
ค่ะ
ดูนั่งไม่สวยเลย เออ เป็นหนุ่มเป็นหนุ่มโอ้ยยายตุ่มโทรมาหา <laughs> ยายตุ่มโทรมาหา
อ๋อค่ะ
นี่เดี๋ยวนะยายจอยเดี๋ยวโทรหาเด้อ อีกนิดเดียวนะเดี๋ยวโทรกลับนะคะ แสดงว่ายายตู้มาแล้วบ่ ยายตู้มาจากลาวแล้ว อันนี้ซื้อมาแล้วไม่เล่นเลยเนี่ย
เล่นอยู่ฮะ
นะ มือของเล่นนะโม
คนอื่นก็ให้หมาเดี๋ยวก็เหมือนกันค่ะ
อันนี้กี่พันนี่ซื้อมาลูก
เจ็ดเก้าเก้า
เจ็ดร้อยเก้าเก้าอืมตะกร้า อยู่หลังบ้านนี่อลังการเลยเนาะ
ใช่ค่ะรู้ว่า
เอาอันนั้นรูปรูปเหมียวกับยายหรือเปล่า
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อชุดชุดลาตี อันนี้เหมียวกับคุณยายเหรอ
ค่ะ
อืม อืม ยายเอาไปไม่มีที่แขวน
ครับ
มันอังบ้าน อืม แล้วหมาเรามีสักตัวไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะ
ตายหมดแล้วบ่ลูก
ไม่ตายค่ะเอาไปให้ให้คนอื่นค่ะ
มันดื้อเกินไปครับ
เอา หนูไปทำการบ้านเลย
ค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำการบ้านเลยเดี๋ยวยายก็หิวก็กินอีกเองไปไปเลยไม่ไม่ ไม่ให้ติดลูก ไหนบอกว่าจะสอนยายเล่นเกมฮะ
เออ
เล่นเกมอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกันจะเล่นเกมแล้วยายน้อยอยากเล่นเกมอะไร
สอนเล่นเกมอะไร สอนยายสิ
ไม่
หืม หนูทำในห้องบ่
ค่ะ
เปิดแอร์ไหมลูก
ไม่ได้เปิดเลยเลยแค่อยู่ห้องนึงจะเดี๋ยวจะย้ายไปอีกห้องนึงค่ะ
เออเออโอเคโอเค อันนี้คือบ้านลูกสาวนะคะ แม่น้อยมาบ้านลูกสาววันนี้มานอนอยู่นี่ค่ะ นี่ อันนี้ในบ้าน อยู่ภายในบ้านค่ะ บ้านลูกสาว กินในบ้านข้าว อันนั้นอยู่ข้างนอกค่ะ อันนั้นนอกอันนั้นในครัว นอกบ้านค่ะ
แม่บอกให้หนูทำอะไรหนูก็ไม่ทำแม่